จักรติดกระดุมไดเร็คยี่ห้อ BAOYU รุ่นนี้ใช้ติดกระดุมได้ทั้งแบบ สอง รู สี่ รู แบบตรงและแบบไขว้ ติดกระดุมได้ทั้งเม็ดเล็กและเม็ดใหญ่ ใช้ติดได้ทุกผ้าเลยนะคะ ผ้ายืด ผ้าบาง ผ้าหนา ติดได้เลย สวยงามนะคะ มีหน้าจอที่ทันสมัยใช้งานง่าย ตั้งค่าต่างๆได้ง่ายเลยนะคะ มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่าง สามารถปรับความเร็วได้